เป็นไงแม่บ้าน ไปไหนเนี่ยถือของพลุงพลังเต็มหมดเลย
จะย้ายบ้านหนีแล้ว
จะหนีกันแล้วเหรอ
ใช่ วันนี้เราจะไปพักค้างคืนนะ อยู่ที่บ้านพักติดริมทะเลเลย ตรงนี้แบบใกล้ๆนะ ไม่ไกลเลยอยู่แถวๆสัตหีบนั่นแหละ นี้เป็นห้องพักแค่คนละ600 บาทเท่านั้นเองทุกคน
เจ๋วเปล่า
แต่ว่าเราไม่ให้เธอไปนะ เดี๋ยวเราจะไปคนเดียว
เอ้า ขับเองเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็ได้ ไปครับไปดูกันเลยจ้า ไปเตรียมของ ได้ปะเนี่ย ต้องช่วยไหม
ต้องไปเองคนเดียว
มาอีกแล้วข้าวซอยอีกแล้ว
ใช่ละจ้า
มันเป็นยังไงอ่ะ ติดใจข้าวซอยเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าเธอต่างหากเรียกร้องเธอบอกว่าเธอติดใจ เธอคิดว่าแบบมันต้องโดนอีกอะต้องมาอีกผ่านมาทีไรก็ต้องมากินอีก
น่ากินมากเนาะ ถึงแล้วครับทุกคนครับ นี่ เข้าไปติดต่อก่อน เธอจองชื่อว่าอะไรมา
นางสาวกฤษณะ
<laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ นี่มีลิฟต์ด้วยนะ
ใช่แล้ว
ไปยองชั้นไหนตัว
ชั้น2ค่ะ
ชั้น2โอ้โห
<laughs> มีทั้งหมด4ชั้น แต่ว่าของเราอะห้องพักนี้รวมอาหารเช้าด้วยนะทุกคนมีสระว่ายน้ำแล้วมีฟิตเนส
เป็นไง ที่ไหนก็มีเหรอ
จริง
โอ้ยเลิศว่ะ
ใช่
อย่างกับพักโรงแรมไปเนาะ
เออเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจกันแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
ห้องเบอร์อะไรจ๊ะ
211
211ตรงไหนครับ
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวที่จอดรถก็กว้างขวางเด้อนี่นะ
ใช่
จอดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินขึ้นลิฟต์มา โอ้ของเราอยู่ริมทะเลเอ้ยจะเห็นวิวทะเลปะเนี่ย
ในนี้เขาเขียนว่าห้องซีวิวทุกห้องนะ
อ๋อโอเคโอเคอ๋อนี่คือทางเข้าอยู่ข้างหลังแน่เลย
ใช่
ส่วนระเบียงต้องเห็นทะเล นี่ไงถึงแล้วครับ211 ต้องบอกคนดูกันว่าเราก็ไม่เคยมานะ
ใช่
ครั้งแรกเหมือนกัน ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า <laughs> ประตูเหมือนอันนี้เลยอะเลื่อนป่ะ
โอ้เลยนะ
โอ้
แดง
ไม่เหมือนคอนโดเลยอะนะ
สวยอยู่นะเธอ เข้ามาเข้ามาเร็ว
ดูสินี่กระจก เสียบเหมือนคอนโดเนาะ
ใช่ อารมณ์แบบเป็นคอนโดเลยอะ
มี ประตูเหมือนประตูโรงพยาบาลเลยอะ <laughs> อันนี้ห้องน้ำป่ะ อยู่ห้องในก่อนดีกว่า อุ้ย ว้าวเฮ้ยสวย มีทีวีโซฟาที่ตากผ้า โอ้อันนี้คือที่นอนเรานะครับ5 ฟุตเนาะ
ใช่
นี่แอร์ตัวเบ้อเริ่มเลยมีโซฟาตรงนี้ด้วยครับทุกคน
โอ้
Wi-Fi ก็ฟรีด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วนี่ก็มีโซฟาอีก
อืม
ทีวีก็จอใหญ่อยู่นะชั้นวางของมีกาต้มน้ำ กาแฟ
มีกาแฟให้
นะดูระเบียงสิครับ โอ้จริงๆด้วย ซีวิวจ้า
โอ้ราคานี้คือห้องซีวิว
มีสระน้ำมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสด้วย นี่ ว้าว คือสวยสวยสวย
อืม
จริงชั้น2ก็สวยนะถ้าชั้น4คงจะเลิศเลยอะเดี๋ยวครับทุกคน
ใช่
ข้างหน้านี่คือแบบว่าหาดนางรองนะทุกคนนะ
ใช่เป็นหน้าหาดแล้วคือ
นี่ ตรงนู้นร้านอาหารเนาะ
ใช่
ร้านอาหารตรงหน้าที่พักก็มี
ฝั่งข้ามจากตึกนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็น่าจะเป็นห้องอาหารเช้าด้วยที่เราจะต้องไปกิน
ห้องน้ำพาดูห้องน้ำหน่อย นี่ข้างนอกก่อนโอ้นี่มีตู้เย็นทุกคน
มีแบ่งแยกห้องแบ่งแยกส่วนดีนะ
ตู้เย็นน้อย
นี่ก็ ใส่เสื้อผ้าอู้มีตู้เซฟมีไดร์เป่าผมค่ะ
เฮ้ย เห็นไหม นี่ที่สำคัญเลยคือไม้แขวนเสื้อนะครับ
ใช่มีไว้ให้เลย
คือ ไปหลายที่อ่ะมีตู้ให้แต่ไม่มีไม้แขวนเสื้อให้
ใช่แล้ว
แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรวะโต๊ะแว่นเนาะ
โต๊ะแว่นโต๊ะแว่นเขาเรียกว่าโต๊ะกระจก
บ้านเราเรียกโต๊ะแว่นนะ
โต๊ะแว่น
ไปดูห้องน้ำหน่อยแต่จริงๆแล้วประตูเหมือนกับโรงพยาบาลเลย
เหมือนที่โรงพยาบาลแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเขียนว่าตรงนี้เป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพอะไรประมาณอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคล้ายๆแบบคนมาพักฟื้นหรืออะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่า
หรือว่าเขาบอกว่าเหมือนกับแบบทหารเกษียณไง
ใช่
คนที่สูงอายุกันมาได้นะครับ
อ๋อนี่ไงเออใช่จริงด้วย
เห็นไหมจริงด้วย ห้องน้ำกว้างขวางด้วยทุกคน นี่
เหมือนกับเหมาะกับถ้ามีวีลแชร์หรือมีอะไรก็เข้ามาได้เนาะคนสูงอายุเข้ามาได้
ถึงว่าเอาจริงสไลด์ก็เหมือนกับห้องน้ำตามอันนี้เหมือนกันนะห้องน้ำผู้สูงอายุห้องน้ำคนพิการตามปั๊มน้ำมันอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงๆถ้าอย่างเงี้ยแบบเราพาคุณพ่อคุณแม่ของเรามาเนาะก็สะดวกสบายอยู่เนาะ
เขาท่าเขาท่า
แล้วก็แบบค่อนข้างจะเหมาะสมด้วย
ราคาไม่แรงด้วยที่สำคัญ
ใช่
ว้าว <laughs> อ้วนสบายเลยอ้วน
เออ วันนี้ไม่ต้องกางเต็นท์นะ ขอนอนสบายๆสักหนึ่งคืน
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้จ้า
วันนี้จะกินหรูอยู่สบายซะหน่อย
โอ้โห สบาย
สบายมากทุกคน
ใช่ <laughs> จะบอกทุกคนว่าห้องที่นี่นะครับมันถูกสร้างมาเพื่อ คนสูงอายุด้วยออกแบบมาแบบโอ้สะดวกสบาย
ใช่ คือเป็นศูนย์ส่งเสริมแบบคุณภาพชีวิตของข้าราชการก็แบบให้แบบข้าราชการหรือว่าผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วอะไรเงี้ยมาพักผ่อนมันก็เลยออกแบบมาในห้องเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับทุกวัยอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ส่วนราคาห้องพักนะครับก็จะมี เนี่ยถ้าเป็น ข้าราชการทหารเรือที่เกษียณแล้วก็คืนละ800 บาทนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ข้าราชการทหารเรือ กับภรรยาเนาะครอบครัวนะ
ใช่ครอบครัวเนี่ยก็อยู่ที่1,000
ก็
บาท
ใช่ส่วนบุคคลทั่วไปอย่างเรานะครับก็คืนละ 1,200 บาทนะจ๊ะ พักได้2คน
ใช่
ก็เสริมได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรอย่างเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้เนาะ
ใช่แล้ว ใช่
สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อะไรกันตัว
อ๋อมีกฎระเบียบนะที่นี่คือสัตว์เลี้ยงห้ามเข้า
ครับสัตว์เลี้ยงมาไม่ได้แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในห้องนะครับรวมถึงระเบียงด้วย
อืม อืม
เขาเน้นย้ำมานะครับถ้าสูบโดนปรับนะ
ใช่
แล้วก็เขาพูดก่อนที่จะขึ้นห้องด้วย
อืม
แล้วกุญแจปุ๊บก็บอกเลยนะว่าถ้าระเบียงเนี่ยหรือว่าห้องสกปรก
เสียหายอะไรอย่างเงี้ย
เสียหายนะเขาปรับจริงนะ
ใช่มีราคาติดไว้เลย
โอ้ติดป้ายไปเลย มาห้องพักสะดวกสบายไม่พอทุกคนมาหาดนางรองหาดนางรำเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความสบายอยู่แล้วนะ มาที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องพักบ้านพักร้านค้า
ใช
ห้องนง่ห้องน้ำ ร้านอาหาร
ถูก
ร้านกาแฟนะครับคาเฟ่
มีหมดทุกอย่าง
ครบ นะเดี๋ยวเราสองคนเอาของเก็บห้องแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นริมทะเลแล้วก็จะไปนั่งร้านกาแฟริมทะเลกันสักหน่อยเนาะ
ใช่เพราะแอบเห็นมาร้านมันดูชิลๆดีนะ
ลืมพูดเรื่องนี้ด้วย ไอ้อะไรนะเช็คอิน
อ๋อ อ่าใช่ใช่
ที่นี่เช็คอินก็คือบ่าย 2นะครับเช็คเอาท์ก็ก่อน
อืม
11:30 น
ใช่แล้ว
มีอาหารเช้าด้วย
เออเซอร์ไพรส์มากอ่ะ
นะจ๊ะ ที่สำคัญเลยคือสระว่ายน้ำฟิตเนสนะครับ
ใช่
ปิด 1 ทุ่ม
สบายสุดๆอ่ะไม่รู้จะสบายที่ไหนขนาดนี้แล้วจริงราคาเท่านี้นะโคตรคุ้มเลยเอาจริงนี่ไม่อยากออกไปไหนเลยอยากนอนแช่แอร์อยู่ในนี้กัน
ครบ ไปริมทะเลกันดีกว่า <laughs> ไปครับ
เออดึงหน่อย
เฮ้ย
ไปดึงไป
เดินแป๊บเดียวถึงแล้วนะครับทุกคนก็มีชื่อนะตัว นางรองคอฟฟี่
อ่า
ร้านสวัสดิการ การท่าเรือสัตหีบนะครับ
เขาบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งจะช่วยพัฒนาหาดนางรอง เพราะฉะนั้นเราต้องมาอุดหนุนเขา
ดี นะฮะอุดหนุนอะไรก่อน
กาแฟไง
เอาละ แอบเห็นด้วยแหละ มีหงทองด้วย <laughs> เอาอะไรดีจ๊ะ
อืมกลิ่นหอมมากเลย
อะไร โอ้ เต็มตู้แล้วทุกคน อ๋อมีกาแฟมีชานมสด
อืม
เป็นไงบ้างครับคุณปันดา
ชื่นใจค่ะ
<laughs> ทุกคนจะบอกว่า ร้านกาแฟที่นี่ไม่แพงนะเป็นกาแฟแก้วนี้แก้วละ50
อืม
บาทเองเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้โหแบบว่าวิวนี่คืออย่างนี้เลยเนาะ
เออเป็นแบบว่าร้านกาแฟริมทะเลที่แบบ โคตรติดทะเลเลยดีกว่า
อืมอีกอย่างข้อดีคืออะไรนะเงินส่วนหนึ่งเขาจะไปอะไรนะ
เขาบอกว่าช่วยบำรุงพัฒนาหาดแถวนี้
เออ
เราดีนะคือเหมือนแบบเรามาสนับสนุนหาดก็อาจจะแบบได้สะอาดหรือมีการปรับปรุงพัฒนาที่ดีขึ้น
ดีดีดี อืม
ไปเล่นน้ำกันเถอะ
อืม กำลังฟินเลยอ่ะบรรยากาศดีดี
อืม
อืม <laughs> เออ
ยากนิดนึง ได้เวลาไปเล่นน้ำกันแล้วทุกคน
นี่ดูชุดดิ เซ็กซี่เล็กๆแต่ลองเปิดเสื้อออกดิ
ชื่อเด
อือหือ
ง งานมิสแกรนด์ค่ะ
<laughs>
ไปเร็วค่ะเดี๋ยววันนี้จะมีคนแบบว่ายน้ำแบบระดับ professional มาให้ดู
ใครก่อน
ใครก่อนไม่ใช่ฉันแน่นะฉันว่ายน้ำไม่เป็น
นี่แม่เงือกสาว เป็นไงบ้างน้ำลึกป่ะ
น้ำเข้าอกค่ะ
เออไม่ลึกเนาะ
ทุกคนเล่นได้
สบายสบายเลยอ่ะ โอ้อ้วนฟินแล้วดูเขาทุกคน
น้ำเย็นมากทุกคน
แล้ววิวติดทะเลอย่างนี้เลยอ่ะ
เหนื่อยมากทุกคน ว่ายน้ำไปแค่2 รอบเหนื่อยมาก
ไม่ได้ออกกำลังกายนานนะ
ใช่
เป็นไง ดีเนาะ
บรรยากาศดีมาก
วันนี้เรามากับวันธรรมดานะครับเหมือนแบบ เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว
ใช่เหมือนเราจองสระว่ายน้ำแค่2 คนเลยอะ
เนาะ ดีอันนี้คือข้อดีของวันธรรมดา
ใช่จริงๆเหมือนเรา อยู่วิลล่าส่วนตัวในเกาะใดเกาะหนึ่งของประเทศไทย
ข้างหน้าแล้วก็เป็นทะเลเนาะ
ใช่เป็นวิวทะเลทุกคน
วิวสวยๆ ชอบมาก
อยากให้แบบทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยมาอยู่แบบเราอะแล้วจะรู้เลยว่ามันแบบมันฟินมาก
<laughs> แต่มีเวลาปิดนะ
ใช่
สระว่ายน้ำก็ปิดตอน1 ทุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ขึ้นจากสระแล้วเดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่
นี่ไงข้างหน้าเรานี่ไง
มีร้านอาหารเนาะ
ร้านอาหารปิด2 ทุ่มเนาะแต่เขาบอกว่าครัวปิด
ใช่
ก็สามารถนั่งต่อได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปลองดูว่าอาหารที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ที่แน่คือยังไม่อยากขึ้นเลย
ขอดื่มด่ำกับพระอาทิตย์ตกก่อน แสงสุดท้ายที่หาดนางรองทุกคน เธอ
นี่ มันเจี๊ยบ <laughs> มาถึงแล้วครับ ร้านอาหารริมทะเลของเรา
ใช่แล้วจ้า
ไปดูซิว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเมนูก่อนนะว่ามีอะไรให้กินบ้าง
แต่บรรยากาศดีมากทุกคนเนี่ยดูสิ
คือหน้าหาดเลยทุกคน
ไม่รู้ว่ากล้อง
กินข้าวไปได้ยินเสียงคลื่นไป
เนอะไม่รู้ในกล้องได้ยินเสียงขึ้นหรือเปล่านะ
อืม
บรรยากาศดีมาก เครื่องดื่มก็มีขายเด้อ สวัสดีครับ นั่งได้เลยเนาะโอเคครับ
ค่ะ ต้องสั่งอาหารก่อนทุ่ม 45นะคะได้
ครับผมครับ นั่งไหนดี โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ อ๋อ มาแล้วครับทุกคน จะสั่งเป็นอะไรอ่ะ
เป็นพริกแกงทะเล
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ซึ่ง คนดูกุ้ง
กุ้งใหญ่อยู่เด้อ
ปลาหมึกก็ใหญ่ๆอยู่นะ
ของผมก็เบสิกนะครับ เป็นข้าวผัดหมู ได้เยอะมาก
อืม ใช่
โอ้
อืม
ต้องลองชิมรสชาติก่อน
ไฟเบล ดูหมึกดูหมึก
ส่วนข้าวผัดหมูผมก็นี่80นะครับ
อือหือ
อันนี้พริกแกงทะเลก็
อือหือ
120ราคาก็มาตรฐานเนาะตามร้านริมทะเลแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ากับข้าววันหนึ่งก็มีนะเป็นแบบที่สั่งเป็นกับอย่างนี้ก็ได้สำหรับใครอยากทาน
ใช่ครับ อาหารหลากหลายอยู่เหมือนกัน เมนูเยอะเนาะ
อืม
แต่นี่เราแบบ basic basic นะครับ อร่อย
ของทะเลก็สดอยู่นะ
เนี่ยลืมทะเลไงทุกคนนะ มันฟินดูหน้าคนฟินหน่อย
ออกกำลังกายมาหิวๆ สุดยอดเลยดีมาก สามารถหลับได้เลยอะ
<laughs> กินอิ่มแล้วง่วงเลย
ทุกคนมันดีมากเลยอะ นอนลมเย็นๆแล้วก็ฟังเสียงคลื่นอะมันเหมือนได้มาพักผ่อนจริง
ชอบนะ
อืม
เนี่ยครับข้างหลังนี่คือร้านปิดแล้วนะทุกคน
ใช่
ร้านอาหารเขาปิด 2 ทุ่มนะ
อือฮึ
แล้วก็แต่ว่าสามารถนั่งต่อได้นะครับ เพราะว่าเขาเปิดไฟจนถึง 4 ทุ่ม
ใช่แล้ว
พอตกกลางคืนนะครับ ก็คนที่ไม่ได้ค้างที่นี่นะ เขาต้องออกจากที่นี่นะครับ ตอน 6 โมงนะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ
ใช่
หาดส่วนตัวแล้ว
เป็นส่วนตัวของเรา
คนไม่เยอะ ใครที่ชอบแบบว่า feel แบบคนน้อยๆอย่างเงี้ยนะ สงบสงบอย่างเงี้ยครับ
อืม
แนะนำ หาดนางรอง
แล้วก็เราชอบนะเพราะว่ามีไฟส่องสว่างอยู่ตลอดลงมาถึงหาดเลยตรงเนี้ยดูมันไม่เหงาจนเกินไปอ่ะแล้วก็มีคนมาพักไม่น่ากลัว
ดูไม่น่ากลัว ดูไม่เปลี่ยวนะครับ ไฟก็เยอะเนาะ ไฟระหว่างทางเนี่ยแถมมีเจ้าหน้าที่ทหารเขาก็เฝ้าอยู่ที่ตึกด้วยนะครับ
อืม
ปลอดภัยปลอดภัยอยู่ในค่ายทหารแหละ มัน อุ่นใจนะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรานั่งชิวๆต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ จะเอาบรรยากาศตอนเช้าที่หาดนางรองมาฝากนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้าสัญญานะว่าจะตื่นแต่เช้า
อุ้ย
เชื่อไหม
<laughs> อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนครับ ตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้ว ตอนนี้ 7:30แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะว่าเป็นยังไงบ้าง วันตื่น 7:30แล้ว ผ้าม่านคือดีนะครับทุกคน มืดดี ว้าว เห็นทะเลด้วย บรรยากาศตอนเช้าที่ห้องเรานะครับ โอ้ดู น้ำทะเลนิ่งใช่ เป็นไงบ้างอ้วน
เป็นสาวชาวเกาะ
<laughs> นี่ทุกคนวันนี้น้ำลดเนาะ
ใช่
เมื่อกี้เขามีป้ายแล้วนะว่าห้าม สูบบุหรี่แล้วก็ก่อกองไฟบริเวณชายหาด นี่คือ ข้อดีของการได้นอนที่นี่นะครับ เราก็จะมาเห็น ทะเลตอนเช้าแบบนี้ แต่น้ำลงเยอะมากเลยอะ
ใช่แล้วก็ลมนิ่งมากด้วย
เมื่อคืนนี่คือน้ำอยู่นี่เลย เนาะ
ลมนิ่งเลยอะ
ก็ดูทะเลไม่มีคลื่นเลย
อืม
<laughs> โอ้นี่ถ้าเรานอนเต็นท์นี่รู้เลยนะ ว่าตอนเช้าต้องร้อนแน่เลยอะ
ใช่
<laughs> ที่นี่กางเต็นท์ไม่ได้นะครับเมื่อกี้เห็นนี่ด้วยตัว ชาวต่างชาติเนาะ
อืมใช่ก็มีชาวต่างชาติมาพักกับคนไทยอะ
ถ้า มาได้นะครับ
อืม
เนาะใครมีเพื่อนใครมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็มาได้เด้อ
น้ำใสนะ
ฮะ โอ้ใส่อยู่ มันใส่แหละแต่มันไม่มีแสงเนาะ
ใช่ หิวข้าว
<laughs> จะบอกว่าที่นี่มีข้าวเช้าด้วยทุกคนเดี๋ยวลองไปดูอาหารเช้านะครับว่าที่นี่จะมีอาหารเช้าเป็นยังไงบ้าง
แพ้จ้ะ
ไปครับน้องอ้วน 11 โมงแล้ว โหนอนชิวเลยอะ
อืมมันสบายไง
เป็นไงชอบไหมสรุปห้องที่นี่
โอ้หลับสบายมากแล้วก็ สะดวกสบายทุกอย่างเลยทุกคนคือไม่อยากลุกเลยอะ
เนาะ อ่ะ วิวก็สวยเอาเป็นว่าคือ ถ้าใครอยากมาก็แนะนำเนาะ
ใช่
มันสะดวกสบายคุ้มค่าคุ้มราคา วิวก็สวยด้วย ไปครับกลับเร็ว ทุกคนต้องเช็คเอาท์ก่อน 7:30 นะครับ ไปแล้วยังไงฝากช่องโอมแว้นแฮ่นไปทั่วด้วยนะจ๊ะ EP หน้าจะไปที่ไหนกันต่อ กดติดตามเลยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า กลับบ้านกัน <laughs> ยังไม่อยากกลับเหรอ
อยากนอนต่ออีกสักคืนหนึ่ง
เนาะ
กำลังชิลเลยอะ เสียดายต้องกลับบ้านไปทำภารกิจต่อ
กินอะไรเอ่ย
ไปขายของ